รู้แล้วให้รีบทำ บ้านที่ไม่มีคนอยู่ ระวังผีจะมาอยู่แทน กับ 8 วิธีกันวิญญาณ และ 5 ต้นไม้ที่ควรปลูก ขับไล่สิ่งอัปมงคล ป้องกันผี สิ่งชั่วร้าย ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ บ้านที่ไม่มีใครอาศัย ไม่มีใครอยู่ อาจจะเป็นสาเหตุให้สิ่งไม่ดี วิญญาณ หรือสิ่งที่เรามองไม่เห็น เข้ามาอยู่แทนได้ สิ่งสำคัญคือต้องทำให้บ้านมีการไหลเวียน และทำให้บ้านรู้สึกว่ามีคนอยู่ เวลาที่บ้านมีการไหลเวียน หรือพลังงานดีๆ ก็จะช่วยไล่สิ่งเหล่านี้ไปได้ ซึ่งวันนี้เราก็มี 8 วิธีกันวิญญาณ กันสิ่งไม่ดีเข้ามาอาศัยในบ้านที่ไม่มีคนอยู่โดยต้องบอกก่อนว่าเรื่องราวเหล่านี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ สำหรับ 8 วิธีกันวิญญาณกันสิ่งไม่ดีเข้ามาอาศัย ภายในบ้านที่ไม่มีคนอยู่ เริ่มจากข้อที่ 1 ติดไฟแบบอัตโนมัติหน้าบ้าน ให้แสงไฟช่วยทำงาน อาจจะเปิดในช่วงเวลา 6 โมงเย็นถึง 6 โมงเช้า สิ่งนี้นอกจากเพิ่มความปลอดภัยให้บ้านเราแล้ว ยังเป็นการเพิ่มฮวงจุ้ยให้กับบ้านเราอีกด้วย ข้อที่ 2 นำสิ่งศักดิ์สิทธิ์วางไว้ในบ้าน โดยวางในจุดที่เป็นห้องรับแขก หรือห้องนั่งเล่น หรือจุดที่ต้องการเดินผ่านจากประตูด้านหน้า จัดวางในจุดที่เรามองเห็น และคิดเสมอว่าเรามองเห็นสิ่งใดในบ้าน หรือบริเวณรอบๆบ้าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะเห็นเหมือนกัน ข้อที่ 3 ทำให้บ้านมีกลิ่นหอม บ้านที่ไม่มีคนอาศัยอาจจะทำให้เกิดกลิ่นอับ ควรนำก้านน้ำหอมมาวางไว้ตามมุมต่างๆภายในบ้าน เพื่อให้บ้านมีกลิ่นหอม ซึ่งอีกความเชื่อเมื่อบ้านมีกลิ่นหอม สิ่งไม่ดีก็จะเข้ามาไม่ได้ เป็นการช่วยขับไล่สิ่งไม่ดีนั่นเอง ข้อที่ 4 นำชามใส่เกลือหรือถ่านวางไว้ในบ้าน โดยวางไว้ตามมุมต่างๆ มุมห้อง หรือบริเวณที่เป็นมุมอับ เชื่อว่าจะเป็นการช่วยขับไล่สิ่งที่ไม่ดีไม่ให้อยู่ในจุดจุดนั้น นอกจากนี้ถ่านยังช่วยดูดความชื้น ดูดกลิ่นอับได้ด้วย ข้อที่ 5 ใช้นาฬิกาปลุก หรือสิ่งที่มีเสียงเพลงเป็นตัวช่วย โดยตั้งไว้ให้เกิดเสียงสักครู่หนึ่งในช่วงเวลาโพล้เพล้หรือช่วงเวลาประมาณ 5 โมงเย็น ทำให้บ้านเกิดเสียง ให้วิญญาณ หรือสิ่งไม่ดีคิดว่ามีคนอยู่ในบ้าน ข้อที่ 6 ติดโมบายที่แขวนกุ้งกิ้งในบ้าน โดยติดไว้ในจุดที่มีลมพัดผ่านในบริเวณบ้าน สิ่งนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เชื่อว่าวิญญาณไม่ชอบ เพราะในบ้านมีการเคลื่อนไหว เกิดเสียง และจะไม่เข้ามาในบ้าน ข้อที่ 7 ของตกแต่งบ้านที่ขยับได้ หาของตกแต่งที่ขยับได้ตลอดเวลามาวางไว้ในบ้าน อาจจะเป็นตุ๊กตาแมวกวัก ตุ๊กตาพยักหน้าได้ ส่ายหัว หรือของที่มีการเคลื่อนไหวนำไปตั้งในจุดที่เป็นห้องที่เราใช้บ่อยๆ เช่น ห้องนั่งเล่น ห้องรับแขก ห้องนอน ห้องกินข้าว เพื่อให้เกิดความเคลื่อนไหวภายในบ้าน ข้อที่ 8 ควรให้มีแสงสว่างเข้าถึงบ้าน หากที่บ้านติดม่าน UV ก็ให้แหวกไว้เล็กน้อย เพื่อให้มีแสงเข้าถึงสักหน่อย และปิดม่านโปร่งไว้ วิธีนี้ข้างนอกก็จะมองเข้ามาภายในบ้านไม่เห็น เพราะมีม่านโปร่งช่วยพรางไว้ และนี่ก็คือ 8 วิธีกันวิญญาณ กันสิ่งไม่ดีเข้ามาอาศัยอยู่ในบ้านของเรา และนอกจากนี้เราก็จะขอแนะนำกับอีก 5 ต้นไม้ไล่สิ่งอัปมงคล ป้องกันผี ป้องกันสิ่งชั่วร้าย ก็ลองหามาปลูกกันดูค่ะ เริ่มจากต้นที่ 1 คือว่านพระตบะ โดยว่านชนิดนี้นะคะ เขาจะนิยมปลูกไว้หน้าบ้านกันค่ะ หรือทางเข้าบ้าน เพราะโบราณเชื่อกันว่าใช้ป้องกันภูตผีปีศาจได้ดีมากๆ ถึงขนาดที่ว่าแม้แต่ดินที่ใช้ปลูกว่านพระตบะก็สามารถนำมาใช้ขับไล่ผีได้เช่นกัน เช่นใครที่เชื่อว่าถูกผีหรือปีศาจสิงอยู่ หากเจอเจ้าสิ่งนี้เข้าไปก็จะเกรงกลัวและหนีไปทั้งสิ้น และเชื่อว่าสามารถใช้ได้กับผีทุกประเภท ทั้งพรายบก พรายน้ำ พรายอากาศ ไปจนถึงผีป่า ซึ่งว่านพระตบะนอกจากจะปลูกหน้าบ้านแล้ว ยังนำมาพกติดตัวได้ด้วย เพราะเชื่อว่าจะช่วยให้การเดินทางปลอดภัย ไม่มีอันตรายใดๆ ช่วยป้องกันผีได้ 2. ต้นหนาด มีความเชื่อว่าใบของต้นหนาดนั้นสามารถป้องกันภูตผีปีศาจหรือสิ่งชั่วร้ายได้ โดยใช้วิธีนำใบหนาดสดประมาณ 1-2 ใบ พกใส่กระเป๋า ในขณะที่ต้องเดินทาง ก็จะช่วยไม่ให้สิ่งใดเข้ามาทำอันตรายได้ และจะมีการปลูกต้นหนาดในบริเวณบ้านเพื่อช่วยป้องกันผีด้วยเช่นกัน 3. ต้นเข็มดอกแดง ต้นเข็มดอกแดงนั้นเชื่อว่าถ้านำมาปลูกไว้รอบรั้วบ้านจะช่วยป้องกันสิ่งชั่วร้ายได้ เพราะดอกเข็มนั้นก็เปรียบเสมือนของแหลมคมไว้คอยปกป้องและทิ่มแทงสิ่งชั่วร้าย 4. ต้นมะยม ต้นมะยมนั้นนอกจากจะมีความเชื่อว่าเมื่อนำมาปลูกบริเวณบ้านจะช่วยเสริมเสน่ห์ให้กับเจ้าของบ้านแล้ว ก็ยังมีความเชื่อด้วยอีกว่าต้นมะยมนั้นสามารถป้องกันภูตผีสิ่งชั่วร้ายได้ด้วยเช่นกัน โดยจะปลูกไว้ทางทิศตะวันออกเพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งไม่ดีเข้าบ้าน 5. ต้นทับทิม มีความเชื่อว่าเวลาไปงานศพให้พกกิ่งทับทิมไว้ในกระเป๋าเสื้อ เพราะเชื่อว่าจะช่วยป้องกันวิญญาณหรือสิ่งชั่วร้าย หลังจากที่กลับมาจากงานศพ และอีกวิธีหนึ่งคือหลังจากที่กลับจากงานศพก็จะใช้วิธีล้างหน้าด้วยน้ำที่แช่ด้วยใบทับทิม เพื่อป้องกันสิ่งชั่วร้ายตามมาด้วยเช่นกัน เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับต้นไม้ไล่ผี ต้นไม้มงคลที่เชื่อกันว่าเมื่อได้ปลูกไว้ในเขตบ้านที่อาศัยก็จะช่วยปัดเป่า ขับไล่ผีปีศาจสิ่งอัปมงคลไม่ให้เข้ามาในเขตที่อยู่อาศัยของเรา ต้นไม้ถึงจะไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่สมบูรณ์ ขาดเพียงจิตวิญญาณเท่านั้น แต่ต้นไม้ก็ต้องการดูแลเอาใจใส่ ถึงจะเติบโตงอกงามขึ้นได้ เมื่อเราได้ปลูกต้นไม้แล้ว ยิ่งเป็นต้นไม้มงคล ต้องอดทนใส่ใจดูแลเป็นอย่างมาก ดังนั้นเราก็ต้องศึกษาข้อมูลที่ดีว่า ต้นไม้ที่เรานำมาปลูกนั้นมีลักษณะอย่างไร ต้องการแสงแดดน้ำปุ๋ยมากน้อยแค่ไหน การพรวนดินกำจัดสิ่งที่มารบกวนต้นไม้ เพราะยิ่งถ้าเราดูแลดีเท่าไหร่ ต้นไม้มงคลเหล่านี้ก็จะยิ่งช่วยให้เจ้าของบ้านนั้นมีโชคมีลาภ ป้องกันขับไล่สิ่งที่ไม่ดีที่จะเข้ามาในบ้านของเราได้ และสุดท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง ถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ